เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ครับสภาพดีครับ Vios ปี 03 เกียร์ออโต้ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับไฟแสงสีเสียงครบครันเลยทีเดียวแผงซาวด์ด้วยพร้อมครับ กระจกไฟฟ้าเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเป็นสีส้มอิฐนะครับวันนี้สีส้มอิฐ ล้อแม็กล้อๆครับกับยางดอกหนาใช้ได้อีกยาวไม่แก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆกับราคาเพียงแค่ 63,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับราคา PCX เลยเอาไปขี่ก็หล่อๆพร้อมเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับไม่ต้องตากแดดตากฝน นะครับเล่มเอกสารครบนะครับพิกัดดูรถอยู่นครปฐมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ